เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานมาเทศน์มาคุยให้ญาติโยมทุกคนได้ฟังกันณเวลาที่ดีแห่งนี้ อย่าไปเดี่ยว อย่าไปทำอะไรแบบเดี่ยวๆ ให้มีเพื่อนฝูง ให้มีหมู่กลุ่มเป็นดาบคู่ ถ้าไปเดี่ยวจะเดียวดาย ดาบคู่ ก็จะช่วยกันสองไม้สองมือ เขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรมเป็นทีม ทีมก็สองคนขึ้นไป ถ้าไปเดี่ยวมันก็ยากที่จะเห็นให้คนชี้ขุมทรัพย์ ชี้ข้อผิดพลาดของตัวเอง มันไม่มีกระจก มันคิดไปเอง เออเองในสิ่งที่เราทำจะดี ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันดีสุดๆ แต่มันดีแค่ไหนของสังคม มันอาจจะไม่ดีก็ได้ในสังคม แต่เราอุปมาอุปไมยไปเอง เพราะฉะนั้นก็มีทีมมีเพื่อน มิตรดีสหายดี คอยให้เราคอยตรวจตัวเอง ชี้ขุมทรัพย์ตัวเอง แต่นั่นแหละ แต่ถ้าเราคบมิตรชั่วสหายชั่วล่ะ แทนที่เขาจะชี้ไปนำทางเราไปดี เขานำทางเราไปชั่วได้ เห็นเราทำผิดเขาว่าถูกได้ ถ้าเจอมิตรชั่วสหายชั่ว เพราะฉะนั้นกฎของมงคล สามสิบแปด ข้อหนึ่งก็คือ การไม่คบเป็น การไม่คบคนพาล เป็น สัมมาทิฏฐิในข้อหนึ่งเลยทีเดียว แต่ที่พูดถึงการไปเดี่ยวเนี้ย เออ มันจะไม่ดีเท่าเหมือนการไปเป็นหมู่ แต่ต้องเป็นหมู่ที่สัมมาทิฏฐินะ อืม แต่ก็ถึงรอบถ้าเรามันจำเป็นที่จะต้องไปคนเดียวล่ะ ไปคนเดียวเราเราก็อยากไปเป็นหมู่อยู่ แต่มันไม่มีเพื่อน สถานการณ์ที่ไม่มีเพื่อนนะ ตรงนี้เราก็ไปแบบสัมมาทิฏฐิ ไปฝึกคนอยู่แบบคนเดียว เพื่อหาเพื่อนข้างหน้าก็ได้อะ ไม่จำเป็นต้องสตาร์ทต้องมีเพื่อน แต่ว่าอนาคตเราต้องมีเพื่อน สู่จุดหมาย คบมิตรดีสหายดี แต่มีเพื่อนแล้วก็ไม่ติดในเพื่อน เพราะว่าอัตภาพนี้ช่างโดดเดี่ยว เพราะว่าเวลาเราตายเราก็ตายคนเดียว เวลาเราดับศูนย์ก็ศูนย์คนเดียว ถ้าเราอยู่ในขณะที่เราหาสิ่งดีๆ จากครูบาอาจารย์มาปฏิบัติ มันจะดี เอาสตางค์ใส่ตู้ไปทำวัดสร้างโบสถ์วิหารอันนั้นยังไม่ใช่บุญ ถ้าได้บุญจริงๆน่ะ คือการได้มรรคได้ผลการปฏิบัติธรรม การเอาสตางค์ไปใส่ตู้ ก็เหมือนมักง่าย ทำบุญแบบมักง่าย แต่ถ้าเราลงแรง ลงเหงื่อ ได้ข้อปฏิบัติธรรม เอาตัวไปลง การเอาสตังค์ก็เหมือนวัตถุทาน แต่ไม่ได้อภัยทาน ไม่ได้ธรรมทาน แต่เอาความละการละโลภโกรธหลงมาให้สู่สังคม หรือเอาของไปให้คนเนี่ย ถ้าสอนเอาแทนที่จะเอาอาหาร เอาสิ่งของไปให้ มันก็ได้แค่นั้น แต่ถ้าสอนให้เขารู้จักภาคเพียร รู้จักปลูกอยู่ปลูกกิน สอนให้เขารู้จักวิธีสร้างอาหาร เวลาโกรธรักโลภโกรธหลงแล้วไม่เป็นทุกข์สอนให้เขา ดับทุกข์ ดับสุข ดับทุกข์ ดับในเวทนาตรงนั้น เนี่ยมันก็จะดีกว่าการที่เอาวัตถุทานไปให้ เอาธรรมทาน เอาอภัยทานไปให้ พร้อมอะไรเขาเรียกว่า พร้อมมีเวลา มีความเข้าใจ ให้อภัย ให้ความร่วมมือแก่บุคบุคคล ใส่ใจในพลังงานชีวะ มันก็จะได้มรรคผลกว่ากัน เอาแค่วัตถุไปให้ พลังของการเอาออก มันเป็นพลังของการปลดปล่อย ความบีบคั้นเป็นทุกข์ เขาเรียกว่า เอาออก วางไว้เบา เอาเวลาเอามันหนัก เวลาเอาออกมันก็เบา เห็นไหม เวลาเอาอะไรมันก็หนัก ถ้าเราปลดปล่อยบ้างมันก็จะดี แต่ถ้าบีบคั้น บีบคั้นมันก็จะเป็นทุกข์ คาดคั้นมันก็จะเป็นทุกข์ อะไรที่สังเกตอะไรที่ปล่อยวาง มันก็จะดี วาง วางใจ วางเฉย แต่ว่าไม่ใช่ปล่อยปละละเลย รู้จักวางในหลายๆจังหวะ มันจะดี ในเหตุผล ร่างกายของคนตั้งแต่หัวจรดเท้า เป็นทำเลแหล่งทำมาหากินของนายทุน ถ้ามองในทางรูปธรรมก็เหมือน ร่างกายของคนเราเนี่ยก็เป็นทำเลหากินของเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย อ่า อหิวาพารามิเซียม อะไร <laughs> เชื้อโรค อะไรต่างๆ แต่จริงๆแล้วในในมองให้เป็นธรรมะก็คือ เป็นแหล่งที่นายทุนหากินความอยาก เช่นหัว เช่นผมเนี่ยก็อะไรล่ะ ก็เกิดอาชีพสะซอย ดัดผม ทรงนั้นทรงนี้ หรือทำวิกเนี่ยก็เป็นอาชีพเป็นพันล้านเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องทรงผมเปิดร้านบิวตี้ซาลอนนะ ตาก็แว่นตา อายแชโดว์ใส่ บิ๊กอาย จมูกก็เอาไปเสริม เห็นไหม เสริมดั้ง เสริมนู่น เสริมนี่ ปากก็ลิปสติก โอ้ ร้อยแปดเลยนะ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะ เท้าก็รองเท้า ขัดเล็บ เปิดร้านเสริมสวย อย่างนี้เป็นแหล่งหากินของนายทุนทั้งนั้น ถ้ามีกิเลส มันก็จะไปตามทางโลกโลกียะ เห็นไหม ความอยากสวย อยากเด่น อยากดี อยากเอาร่างกาย แม้แต่มีประโยชน์ก็เถอะ อยากมีประโยชน์เอา ออกเครื่องฟิตเนสให้ร่างกายมันแข็งแรง ก็นายทุนก็เข้ามาหากินได้ ตรงนี้เรียกว่าหากินกับกิเลสคน แต่ ตายไปแล้วก็ ตายเน่าเข้าโลง อยู่เฉยๆ ตายเน่าเข้าโลง ก็เสียไปเปล่าๆ แต่ถ้าเราได้เรียนรู้ธรรมะว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่จีรังยั่งยืน ตัดออกแล้วเบาสบาย หัวก็ให้มันอยู่อย่างหัวอย่างอิสระ มือ แขนผิวไม่ต้องเอาอะไรมาทาพอก ให้มันอยู่ไปตามเหตุปัจจัยสี่ มันก็ไม่ต้องเปลืองเงินเปลืองอะไร ก็ไม่ต้องหลงไปตามอำนาจนายทุน นั่งไถโทรศัพท์คอยซื้อของอะไรต่างๆนานา ทำให้เกิดหมุนไปตามเวียนกระแสโลกโลกี แต่เรามาศึกษาธรรมะ เราก็ได้เรียนรู้โลกแห่งธรรมะไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น แล้วมันก็จะเบาสบายว่าง มันจะดี อ้าว วันนี้ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ อาตมาพระนาธานขอลา พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ อี พี หน้า เจริญธรรมสำนึกดี